ได้ฤกษ์แก้บนศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน บอสโจยมนินทร์เคาะมือแล้ววันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยรถแห่หน่วยที่สองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง งานนี้ก็สิมีบอสโจอุ๋งอิ๋งไปแก้บนหลังจากแฟนๆ เอฟ ซี โชคดีกันไปสองงวดติดๆ งวดนี้เฮากะท่าเบิ่งว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิจกลูกปิงปองเอาเลขนำโชคให้ เอฟ ซี ได้ไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม เพิ่นไปแก้บนวันที่ สิบสาม ก็นับไปอีกสามมื้อ มื้อที่ เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งรอคอยสิได้เลขตัวใดเฮาก็ต้องมาติดตามกัน อย่าลืมวันที่ สิบสาม มีนาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แฟนๆ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งของบอสโจก็อย่าพลาด ไปเบิ่งรถแห่หน่วยที่สองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผลพลอยได้ก็คือตัวเลขนำโชคที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่โชคดีสองงวดติดนั่นละมาติดตามเบิ่งว่างวดที่สามสิเป็นจังใดอดใจรอบ่ช้าบ่นานเชื่อว่า เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศทั่วโลกน่าสิใจจดใจจ่อรอมื้อสำคัญกะท่าลุ้นกันต่อไปว่าสิเป็นจังใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาบ่ขอให้โชคดีกันทุกคน